สวัสดีครับนักเรียน วันนี้รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม.5 นะครับ เป็นการเรียน เรื่องเลขยกกำลังนะครับ บทที่ 1 ของพวกเรานะครับ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน และบทสุดท้ายนี้นะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนักเรียน การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นกับเลขยกกำลังเนี่ยมันไปด้วยกันได้อย่างไรครับนักเรียน นักเรียนครับคำว่าการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเนี่ยคืออะไรครับนักเรียน หมายความอย่างนี้ครับนักเรียน การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเนี่ยก็คือเมื่อกำหนดงวดระยะเวลาที่สถาบันการเงินกำหนดนะครับ เช่น 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีเนี่ยนะครับ เรามีเงินต้นนะครับ ไปฝากไว้เท่าไหร่นะครับ ด้วยอัตราดอกเบี้ยเท่าใดก็ตามเนี่ยนะครับ มีดอกเบี้ยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ในปีถัดไปนะครับ เขาจะนำดอกเบี้ยตรงนั้นนะครับ มาทบเป็นเงินต้นนะครับ ใหม่ให้กับพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าเงินของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีการเบิกถอนออกมาใช้จ่ายนะครับนักเรียน นี่คือการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะครับ นี้สำหรับระดับชั้นนี้นะครับ เราจะคิดดอกเบี้ย แบบทบต้นรายปีนะครับ ปีละครั้งก็พอแล้วนะครับนักเรียน ซึ่งปกติทั่วไปธนาคารก็คิดให้เราแบบนี้ครับ นักเรียนครับสำหรับเรื่องนี้นักเรียนไม่ต้องห่วงเลยครับ เนื่องจากว่าเรามีความรู้เรื่องเลขยกกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทฤษฎีบทนะครับ ที่ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังมาช่วยให้เราแก้ปัญหาหรือคิดหาคำตอบเกี่ยวกับดอกเบี้ยทบต้นได้อย่างง่ายดายดังนี้นะครับ ทฤษฎีบท 7 นะครับ ถ้าเริ่มฝากเงินด้วยเงินต้น P บาท ได้ดอกเบี้ย I เปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี ปีละครั้ง แล้วเมื่อสิ้นปีที่ N จะได้เงินรวม
P คูณ ในวงเล็บ 1 บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n บาท
เมื่อ R คือ I ส่วน 100 เห็นไหมครับ เรามีสูตรเรียบร้อยแล้วครับนักเรียน สบายมากเลย ถ้าเจอโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นแบบรายปีปีละครั้งนะครับ ใช้สูตรนี้ เรียบร้อยได้คำตอบออกมารวดเร็วแน่นอนครับ ไปดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ ส่องแสงฝากเงิน 1 ล้านบาท เป็นเวลา 2 ปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละ 1 ครั้ง อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี เมื่อสิ้นปีที่ 2 ส่องแสงได้รับเงินคืนทั้งหมดกี่บาท นะครับ เรามีสูตรครับ เห็นไหมครับเงินรวมเท่ากับ
P คูณในวงเล็บ 1 บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n
ครับต่อไปนี้ครูแทนด้วยตัว A และกันเป็นเงินรวมนะครับ โจทย์ให้อะไรเรามาครับนักเรียน ให้เงินต้นใช่ไหมครับก็คือ P 1 ล้านบาทนะครับ N คือจำนวนปีที่ฝากก็คือ 2 R นะครับคือ อัตราดอกเบี้ยที่ได้รับก็คือ 2% 2 ส่วนร้อยนะครับ 2% ก็คือ 2 ส่วนร้อยนะครับเท่ากับ 0.02 นะครับ โจทย์ถามหาเงินรวมคือค่าของ A ที่ครูจะใช้คำว่า A แทนเงินรวมนะครับตัว A นะครับอักษร A ใหญ่นะครับ แทนค่าครับนักเรียน เมื่อสิ้นปีที่2นะครับเราก็แทน n ด้วยเลขอะไรครับเลข2นะครับ แทน r ด้วยอะไรครับ 0.02 นะครับ แทน p ด้วยอะไรครับ1ล้าน นักเรียนครับตรงที่ยังไม่เรียบร้อยก็คือ1บวก 0.02 นะครับบวกเข้ามาเลยครับนักเรียน บวกปุ๊บนะครับก็คือ1ล้านคูณด้วย 1.02 ยกกำลัง2นะครับก็คือคูณตัวเอง2ตัวคูณกันนะครับ ก็ได้เท่ากับ 1.0404 นะครับคูณด้วย1ล้านนักเรียน ได้เท่าไหร่ครับ 1,040,400 บาทนะครับ โห2ปีได้ดอกเบี้ย 40,400 บาท เรียนว่าดีไหมครับ ดีนะครับอันนี้ฝากไว้1ล้านบาทนะ2ปีอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนักเรียน ธนาคารแห่งหนึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปี นะครับโดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเป็นรายปีนะครับคราวนี้นะครับผู้ฝากคนนี้นะครับเขาคาดหวังเลยว่าอนาคตเนี่ยจะมีเงินสักแสนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ถ้าต้องการนะครับให้มีเงินในบัญชีปีที่9เนี่ยสักแสนหนึ่งนะครับเขาวางแผนไว้อย่างนี้นะครับเขาควรจะฝากเงินเท่าไหร่ครับนักเรียน แล้วก็ใช้สูตรที่เรามีนะครับ ในการแก้ปัญหาได้เลยครับนักเรียนโจทย์ให้อะไรมานักเรียนโจทย์ให้ เงินรวมใช่ไหมคือต้องได้แสนหนึ่งใช่ไหม ส่วน n คือปีที่ฝากนะครับคือ9ปีนักเรียน แล้ว r ก็คืออัตราดอกเบี้ยใช่ไหมก็คือ 0.5 ส่วน 100นะครับไม่ใช่5ส่วน100นะครับ 0.5% ก็คือ 0.5 ส่วน100นะครับถ้า5ส่วน100คือ 5% นะครับอย่าผิดนะครับเพราะฉะนั้น 0.5 ส่วน100ก็คือ 0.005 นะครับโจทย์ต้องการถามว่า ต้องฝากเงินเท่าไหร่ก็คือเงินต้นเท่าไหร่ค่าของ P นักเรียน แทนค่าลงไปเลยครับ ครับนำ1บวกกับนะครับ 0.005 นะครับก็ได้เป็น 1.05 นะครับยกกำลัง9นะครับก็คือ9ปีนะครับนักเรียนสลับนำตัวแปรไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับเราถนัดกันอย่างนั้นนะครับ ต่อไปคูณอยู่ก็ไป หารนะครับ ทีนี้หารอยู่นะครับเอ๊ะนะครับ เราไม่ชอบใจนะครับก็เอาขึ้นไปคูณ นะครับแต่เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนนะจากบวกก็กลายเป็นลบถูกไหมเครื่องหมายเลขชี้กำลังครับนักเรียน นะครับ 1.005 ทั้งหมดยกกำลังลบ9นะครับคูณกับ 100,000 นะครับก็จะมีค่าประมาณ 95,610 บาท 47 สตางค์นะครับนักเรียนฝากเงินไว้ประมาณ 95,000 นะครับก็จะได้เงินมา100,000นะครับใช้เวลา 9 ปี นะครับนี่คือการวางแผนมีเงินระยะยาวในอนาคตนะครับซึ่งเรียนบางคนอาจจะวางแผนไปแล้วนะครับว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ในอีกกี่ปีข้างหน้านะครับก็ใช้วิธีคิดแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่ 3 ขวัญฝากเงินไว้ 100,000 บาทนักเรียน ธนาคารเนี่ยให้ดอกเบี้ยคงที่เลยทุกปีก็ให้อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมเลยนะครับคราวนี้คิดดอกเบี้ยให้แบบรายปีด้วยนะครับแบบทบต้นด้วยนะครับทบต้นทุกปีเลยนะครับเขาฝากไว้10 ปีนักเรียนเขาได้เงินรวมออกมาเนี่ย 110,462 บาท 21 สตางค์เขาก็เลยอยากรู้ว่าธนาคารให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยไอ้ที่ดอกเบี้ยคงที่10 ปีเนี่ยนะครับแล้วคิดแบบต้นทุกปีเนี่ยนะครับ เขาก็มาใช้สูตรนี้คิดได้เหมือนกันนักเรียน ก็มาดูครับโจทย์ให้อะไรมาแทนค่านั้นในสูตรนะครับนักเรียนนะครับ A ก็คืออะไรครับ เงินรวมใช่ไหมเงินสุดท้ายใช่ไหมครับก็คือ 114,462.21 นะครับส่วน P ก็คือเงิน ต้นเงินตั้งต้นใช่ไหมครับก็คือ 100,000 นะครับและ N ก็คือจำนวนปีก็ฝากไว้10 ปีใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องการทราบก็คือ R นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ย ก็แทนค่าลงไปในสูตรนักเรียน ครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับนักเรียนก็แทนลงไปปุ๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอยากให้ตัวแปรอยู่ทาง ซ้ายมือก็สลับได้เพราะเครื่องหมายสมการหมายถึงการเท่ากันของสองฝั่งนี้นะครับใครอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็มีค่าเหมือนกันนะครับ นักเรียนครับ 100,000 คูณอยู่ก็นำมาหารครับ หารได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ก็เหมือนหารได้100ครับหารด้วยแสนมีศูนย์ทั้งหมด5ตัวใช่ไหม ก็เลื่อนจุดมาทางซ้ายมือเราทั้งหมด5ครั้งอย่างนั้นนะครับคิดง่ายๆนะครับก็ได้เท่ากับ 1.1046221 นักเรียนคราวนี้1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง10เท่ากับ 1.1046221 มีความหมายว่าอะไรนักเรียน หมายความว่าเราต้องนำ1บวก r เนี่ยทั้งหมด10ตัวมาคูณกันนะครับถึงจะได้เท่ากับ 1.1046221 นั่นหมายความว่า1บวก r เป็น อะไรครับ เป็นรากที่10ของ 1.1046221 ถูกไหม นะครับเป็นรากที่10เพราะนั้นเราก็เขียนใหม่นะครับนักเรียนให้รูปได้ยกกำลังนะครับ ให้ง่ายขึ้นเพื่อการแก้ปัญหาดังนี้นะครับนักเรียน แบบนี้เลยครับนักเรียนเพราะฉะนั้น1บวก r ก็ต้องเท่ากับอะไรครับ 1.1046221 ยกกำลังเศษ1ส่วน10ถูกไหมครับกรณที่10ของ 1.1046221 นั่นเองนะครับนักเรียน เอาละครับตัวหลังยกกำลังเศษ1ส่วน10ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ก็ได้มีค่าประมาณนะครับ 1.02 ตัว 9 กี่ตัว 6 ตัว 7 อีก 2 ตัวโอ้ยาวมากนักเรียนค่าประมาณตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับ1บวกอยู่ก็นำไปลบนะครับนักเรียน ลบเสร็จนะครับก็จะเป็นค่าประมาณ 0.01 นะครับ 0.01 ก็คือ1ส่วนร้อย1ส่วนร้อยก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับนักเรียน 1% ครับนักเรียน แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งนี้ให้กับขวัญก็คือ 1% ต่อปีครับนักเรียน ต่อไปตัวอย่างที่ 4 ครับ บริษัทแห่งหนึ่งนะครับกำหนดเงินเดือนเริ่มต้นสำหรับพนักงานที่จบวุฒิปริญญาตรีนะครับ ให้ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนักเรียน แล้วก็ มี นโยบายของบริษัทนะครับ จะเพิ่มให้ทุกปีนะครับ ปีละ 5% นะครับ ถ้ามานะเนี่ยนะครับมาทำงานที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยขณะที่เขามีอายุ 22 ปีนะครับ อยากทราบหลายอย่างเลยนักเรียนข้อนี้จึงมี 4.1 4.2 อะไรก็ว่าไปนะครับ 4.1 ครับ เมื่อเขาอายุครบ 35 ปีแล้วนะครับ เขาจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ครับนักเรียน เราก็ใช้สูตรเมื่อกี้ได้เลยนักเรียน นะครับ A เท่ากับ
P คูณในวงเล็บ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n
แต่ต้องมาดูก่อนโจทย์ให้อะไรมาบ้างครับนักเรียน P ก็คือเท่าไหร่ครับ 15,000 บาทถูกไหม N ล่ะครับ N คือจำนวนปีถูกไหมก็ต้องเอาอายุสุดท้ายลบด้วยอายุที่เริ่มต้นทำงานนะครับ ก็คือ 35ลบ22 นะครับ ซึ่งก็คือจำนวนปีก็คือ 13 ปีนักเรียน ส่วน R นะครับก็คือเขาเพิ่มให้ อัตราเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็คือ 5% ใช่ไหม5ส่วนร้อยนะครับก็คือ 0.05 นะครับ ก็แทนค่าลงในสูตรเลยนักเรียน แทนลงไปครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแทนลงไปนะครับนำ1บวก 0.05 ครับ แล้วก็ยกกำลัง 13 นะครับ ซึ่งนะครับ เราก็นำมาคูณกับ 15,000 นะครับ ซึ่งจะมีค่าประมาณนะครับ 28,284 บาท 74 สตางค์นะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นอัตราแบบนี้นะครับ เมื่อมานะอายุ 35 ปีนะครับ เขาจะมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 28,000 เนี่ยนะครับนักเรียน มานะอยากรู้อีกครับ มานะตั้งใจว่าถ้ามีเงินเดือนสัก 70,000 เนี่ยนะครับ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความมั่นคงแล้วนะครับ เขาเลยอยากรู้ว่า เขาจะมีเงินเดือนสัก 70,000 เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับนักเรียน เขาก็มาใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันครับนักเรียน โจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์เดียวกันนะครับ ให้ข้อมูลอันเดียวกันมานะครับ ให้ P นะครับคือ 15,000 ครับ A นะครับคือ 70,000 เงินรวมไงครับเงินสุดท้ายไงครับ R ก็คือ5ส่วนร้อยก็คือ 0.05 นะครับ ต้องการหา N ครับ หา N ว่า เขาต้องทำงานไปกี่ปีนั่นเองนะครับ ถึงจะได้ 70,000 นะครับ เราไม่สามารถหาอายุเขาได้นะครับ เพราะไม่มีอายุของมานะอยู่ในสูตรนะครับนักเรียน ครับแทนค่าลงไปครับนักเรียน 70,000 เท่ากับ 15,000 นะครับ คูณด้วยนะครับ1เล็บ1บวก 0.05 ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เดี๋ยวกันนะครับเอา1บวก 0.05 ครับนักเรียน นะครับแล้วก็สลับไปทางซ้ายซะนะครับถนัดซ้ายก็ขยับตัวแปรให้อยู่ฝั่งซ้ายครับนักเรียน 15,000 คูณอยู่ก็นำไปหารนะครับ การหารเห็นไหมศูนย์เต็มเลยนักเรียนแล้วก็มีวิธีลัดใช่ไหมศูนย์ตัดศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็70หาร15ใช่ไหม นำ5มาตัดทอนได้อีกนะครับให้มันลดน้อยๆลงเยอะๆเลยนะครับแล้วเราจะได้หารได้เร็วๆนะครับ ซึ่งหารออกมานะครับหารไม่ลงตัวนักเรียนจึงได้ค่าประมาณนะครับเป็น 4.66667 นะครับ คราวนี้ 1.05 เนี่ยยกกำลัง ด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับอะไรถึงมีค่าประมาณ 4.6667 นักเรียน เรามาทดลองครับ ให้ยกกำลัง 31 ซินะครับก็คือ n ของเราเป็น 31 นะครับจะได้ค่าโดยประมาณนะครับ 4.53804 นะครับยังไม่ถึง 4.6667 นะครับ เราลองนำ 31 ไปแทนตัว n ในสูตรสิครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 68,070 บาท 60 สตางค์นะครับก็ยังไม่ถึง 70,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นทำงานไป 31 ปีเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ลอง 32 ปีสิครับ แทน n ด้วย 32 นะครับ แทน n ด้วย 32 นะครับ 1.05 ยกกำลัง 32 นะครับจะได้ค่าโดยประมาณ 4.76494 นะครับก็เกินไปหน่อยนึงนะครับเขาบอกเกินดีกว่าขาดนะครับก็เลือก 32 ไว้ก่อนนะครับ ลองนำ 32 เข้าไปแทนในสูตรนะครับก็จะได้ค่าโดยประมาณ 71,474.10 บาทนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้น มานะต้องทำงาน 32 ปีนะครับนักเรียน 32 ปีนะครับถึงจะได้เงินเดือนถึง 70,000 บาทคำว่าถึงเนี่ยนะครับแปลว่าเกินได้ไหม ได้นะครับเพราะว่าถ้าคิดจาก นโยบายการเพิ่มเงินเดือนของพนักงานของบริษัทแห่งนี้นะครับ ตอนอายุ 31 มานะก็จะมีเงินเดือนประมาณ 68,000 นะ และพออายุ 32 ก็กระโดดไป 71,000 เลยนะครับเขาจะไม่มีเงินเดือน 70,000 บาทปริ้นออกมาในสลิปเงินเดือนเขานะครับนักเรียนถ้าดูตามสูตรนี้นะครับ 32 ปีก็แปลว่าอายุเท่าไหร่ครับนักเรียน หมายความว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็นำ32 ไปบวกกับอายุเริ่มต้นนะครับก็คือเข้าทำงานตอนอายุ 22 นะครับ 22 บวก 32 ก็ 54 ปีนักเรียนเพราะฉะนั้นถ้ามานะบอกว่าเงินเดือน 70,000 เนี่ยพอใจแล้วมานะก็ทำงานไปสักอายุ 50 นิดๆนะครับมานะก็จะมีเงินเดือนตามที่คาดหวังไว้แล้วครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับความรู้เรื่องเลขยกกำลังกับการคิดอัตราดอกเบี้ยเรียนจะเห็นว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยครับในการคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับคิดอย่างอื่นก็ได้ด้วยเห็นไหมครับคิดเงินในอนาคตก็ได้นะครับ วางแผนในอนาคตก็ได้ด้วยนะครับกับความรู้เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยการบ้านแบบฝึกหัดนะครับในครั้งที่แล้วดีกว่าครับนักเรียน นักเรียนดูเฉลยบนจอนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกทุกข้อหรือเปล่าครับ นักเรียนครับสำหรับนะครับนักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับตามที่ครูได้แนะนำให้นักเรียนนะครับ ไปค้นคว้า ความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะจากสื่อบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ครูก็อยากจะแนะนำพวกเรานะครับว่าให้ไปนะครับค้นคว้าจากแหล่งและบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าบางแหล่งข้อมูลนะครับ ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ ให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องกับพวกเรานะครับ เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของผู้ให้ข้อมูลนะครับ หรือเป็นการให้ข้อมูลที่อาจจะล้าสมัยไปแล้วนะครับ เราตกลงกันใหม่แล้วว่านะครับ ข้อกำหนดนั้นหรือข้อมูลนั้นนะเราไม่ใช้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และสำหรับนะครับวันนี้นะครับเราก็มี แบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้นำไปฝึกฝนเช่นเดียวกันนะครับจำนวน1ข้อครับ นักเรียนไปช่วยยุพากับยุพินนะครับ หาสิครับว่ามีเงินต่างกันนะครับ ฝากเงินในระยะเวลาที่ต่างกันด้วยอัตราดอกเบี้ยเดียวกันนะครับ ใครได้ดอกเบี้ยมากกว่ากันครับนักเรียน และสำหรับนะครับเนื้อหาในเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ นักเรียนจะได้เรียน ในเนื้อหาในบทถัดไปนะครับ ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ เพื่ออนาคตของตัวเอง และก็เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยของเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน